สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วไขควงเช็คไฟเนี่ยที่เราเห็นใช้กันบ่อยๆมันมีอยู่2ประเภทหลักๆอันนึงเอาไว้วัดไฟบ้านอันนึงเอาไว้วัดไฟรถถ้ามันใช้ผิดขึ้นมาเนี่ยใช้สลับกันขึ้นมามันจะทำให้เราเจ็บตัวได้ วันนี้รายการพ่อบ้านช่างคุยของเราเราจะมาสอนวิธีแยกกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาเข้าใจกันก่อนว่าวิธีการใช้ไขควงเช็คไฟเนี่ยทำยังไงนะครับอันนี้เป็นไขควงเช็คไฟที่เอาไว้สำหรับเช็คไฟบ้านภาษาช่างเขาก็จะเรียกว่า AC นะกระแสไฟสลับ เอาไขควงเช็คไฟมาจับแล้วก็จิ้มลงไปที่ปลั๊กไฟที่เราจะเช็ค ให้ตัวเรานะครับมีส่วนสัมผัสกับพื้นปูน แล้วก็แตะถ้ามีไฟมันก็จะไฟขึ้นมาการทำงานของมันก็คือให้ตัวเรานะครับเป็น ทางเชื่อมลงดินเกิดเป็นไฟขึ้นมาแล้วถ้าเกิดใครเอาไขควงวัดไฟที่ไว้ใช้วัดไฟรถหรือว่า DC เนี่ยนะครับไปจิ้มตรงนี้เข้าไปดูผลกัน
หยิบไขควง โดยไม่มองว่าเป็นไขควงอะไร เสียบรูเข้าไป เอานิ้วแตะตรงหัวไว้เพื่อจะเช็คทำเป็นช่างปั๊บ โอ้โห นิ้วชากระแทกมือไม้ปล่อยกระเด้ง สุดท้ายหยิบผิดไขควง
ปัญหามันเกิดตรงนี้ครับไอ้ไขควงวัดไฟรถกับไขควงวัดไฟบ้านเนี่ยมันหน้าตาคล้ายกันมากแถมในห้างบางห้างนะครับเขาก็ขาย2ชนิดนี้วางใกล้กันเลยราคาก็ใกล้เคียงกันแทบแยกกันไม่ออก ผมไปเจออีกอันหนึ่งคล้ายกว่านี้อีกเหมือนกันทุกอย่าง มีรูด้วย เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นไขควงวัดไฟรถหรือว่าไขควงวัดไฟบ้านผมมีวิธีให้เพื่อนๆ3วิธีวิธีแรก วิธีการสังเกตไปสังเกตที่อุปกรณ์ที่แถมมาหรือว่าพอบางทีเขาก็จะมีเขียนว่ามันเป็นไขควงวัดไฟ AC ไขควงวัดไฟบ้านหรือ DC ซึ่งเป็นวัดไฟรถ และถ้าเกิดมีฟิวส์อย่างนี้ ซึ่งมันเป็นฟิวส์ของรถยนต์ ก็เป็นไขควงวัดไฟรถหรือบางทีเขาก็เขียนไว้ที่ตัวไขควงเองเลยอย่างอันนี้เขียนว่า6โวลต์ถึง12โวลต์ถึง24โวลต์ ถ้าเกิดเป็นโวลต์ต่ำๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นไขควงวัดไฟรถส่วนไขควงวัดไฟบ้านนะครับเขาจะเขียนอันนี้เขียนว่า100ถึง500โวลต์บ้านเราเนี่ย220โวลต์แต่บางทีมันไม่เขียนอะไรเลยไม่สามารถใช้วิธีการสังเกตมาสังเกตได้วิธีที่2ครับผมใช้มัลติมิเตอร์ตั้งไปที่วัดค่าความต้านทาน แล้วก็มาวัดกันถ้าเป็นไขควงวัดไฟรถยนต์แบบ12โวลต์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความต้านทานน้อยๆ มีความต้านทานอยู่แค่19 20 30 โอห์มเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดเป็นไขควงวัดไฟบ้านนะครับ มันจะมีค่าความต้านทานสูงมากสูงจนมิเตอร์ผมวัดไม่ขึ้นเลยนี่ มาดูอันนี้บ้างอันนี้ ไม่ขึ้นเหมือนกัน แต่ไม่ขึ้นมันก็ไม่ชัวร์ใช่ไหมเราลองแกะดูข้างในกัน ผมจะเอาตัวต้านทานออกมาวัดนี่ตัวนี้ ค่าเป็น 1.8 แต่เป็น 1.8 เมกะโอห์ม เมกะก็ประมาณล้านก็คือประมาณล้านโอห์มอ่ะ มีค่าเป็นล้านโอห์มในขณะที่ไขควงวัดไฟรถน่ะค่ามันอยู่แค่ประมาณสัก20โอห์มเท่านั้นเองคนบอกที่เครื่องก็ไม่มีเขียน ที่แล้วก็ไม่มีตัวมิเตอร์สำหรับวัดด้วยนั้นก็มาวิธีที่3กันวิธีที่3ก็คือไปทดลองใช้กัน คำแนะนำคือให้ไปทดลองใช้วัดไฟที่รถซะก่อนเพราะว่าวัดไฟที่รถเนี่ยมันไม่ค่อยมีอันตรายใช้ผิดไม่เป็นไร เราก็เอาไขควงวัดไฟรถมานะครับ นี่อันนี้เขาเขียนบวกนะนี่ลบอันนี้ด้านลบไว้ แล้วก็ลองวัดไฟดู นี่ไฟสว่างโล่เลยแสดงว่าอันเนี้ยเป็นไขควงวัดไฟรถ มาลองดูอันอื่นกัน อันนี้ เดี๋ยวก็ไม่ติด แสดงว่ามีแนวโน้มว่าอันนี้เป็นไขควงวัดไฟบ้านหรือไม่มันก็หลอดขาดเสียแล้วเป็นได้2กรณีพอเราทดลองว่าอันนี้ไปวัดไฟรถไม่ติดแล้วใช่ไหมเราก็ต้องเอามาวัดไฟบ้านแต่ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าชัวร์ไหมเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปแตะโลหะอะไรมันเอาอันนี้มาแตะกับปูนไว้แทนตัวเราแล้วเรามาจิ้มไฟบ้าน ปึ๊บนี่ติดมองเห็นไหม เป็นไฟบางๆแสดงว่าอันนี้ใช้ได้เป็นไขควงวัดไฟบ้าน ปึ๊บใช้ได้ พอเรารู้เราก็เอามาเขียนไว้เลยจะได้ไม่ต้องกังวลกัน ลองใช้3วิธีนี้นะครับไปลองแยกดูเสร็จแล้วไขควงวัดไฟรถก็เอาไปไว้ในรถอย่าเอามาไว้ในบ้านไขควงวัดไฟบ้านก็เอามาใช้วัดเพื่อดูเพื่อความปลอดภัยของเรา ง่ายๆสไตล์พ่อบ้านช่างคุยครับ
เหมือนไอ้ใครเอาเข็มมาทิ่มแล้วก็ชามาที่แขน สุดท้ายหยิบผิดไขควง